เนื่องจากว่าประเทศเราเนี่ยเข้าสู่ในช่วงของการปฏิรูปประเทศ การเข้าสู่ปฏิรูปประเทศทั้งหมดเนี่ยหนึ่งในจำนวนของการปฏิรูปประเทศนั้น คือการปฏิรูปการศึกษา ซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องปฏิรูปการศึกษาเพื่อเปลี่ยนผ่านประเทศ หัวใจสำคัญและเป็นความสำเร็จของการปฏิรูปการศึกษา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปประเทศคราวนี้ก็คือ การรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้เสีย ในส่วนของการศึกษานั้น รัฐธรรมนูญมาตรา 27 ได้บัญญัติเอาไว้ว่าจะต้อง มีการปฏิรูปการศึกษา การปฏิรูปการศึกษาที่จะมารับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมด 4 ภาคนั้น จะประกอบไปด้วย 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือ เพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้เสียว่า เราจะเขียนเรื่องการศึกษาไว้ในบทบัญญัติรัฐธรรมนูญว่าอย่างไร ประเด็นใด หัวใจสำคัญอยู่ที่ใด ประการที่ 2 ก็คือเราจะเขียนเรื่อง การศึกษาไว้ในกฎหมายลูก หลังจากที่มีกฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วมีประเด็นอะไรบ้าง แล้วเราจะปฏิรูปการศึกษาด้วยประเด็นและเรื่องสำคัญคือเรื่องอะไรบ้าง นอกจากนี้ มีสิ่งใดบ้างที่จะสามารถไปกำหนดนโยบายในการที่จะปฏิรูปการศึกษาของประเทศ เปลี่ยนผ่านประเทศครั้งนี้ด้วยการปฏิรูปการศึกษา จึงหวังว่าจะได้รับ ความคิดเห็นอย่างหลากหลาย ความคิดเห็นที่มีพลัง ความคิดเห็นที่จะเป็นส่วนสำคัญในการเปลี่ยนผ่านประเทศด้วยการปฏิรูปการศึกษาจากพี่น้องภาคีเครือข่ายทั่วประเทศในครั้งนี้ด้วยครับ
ถึงเวลาแล้วนะคะที่ประเทศไทยของเราจะต้องปฏิรูปการศึกษากันอย่าง ขนาดใหญ่ ที่ผ่านมา10 กว่าปีที่ผ่านมา เราก็มีบทเรียนหลายอย่างนะคะ ที่ทำให้เรามีความ เข้าใจแล้วก็มีความรู้มากขึ้นว่าจะปฏิรูปการศึกษาในโอกาสต่อไปอย่างไรจึงจะเป็นผลสำเร็จนะคะ ในวันนี้เนี่ยโลกก้าวไปไกลมาก เราจะต้องพยายามที่จะทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะ อยู่ในเวทีโลกได้อย่างสง่างามนะคะ เพราะฉะนั้นการศึกษาไม่ใช่เป็นเพียงแค่การอ่านออกเขียนได้ แต่จะต้องเป็นโครงสร้างพื้นฐาน เป็นการสร้างประชากรของคนไทยเนี่ยให้มีความพร้อม ต่อการที่จะพัฒนาประเทศให้เทียบเคียงกับประเทศอื่นๆให้ได้ ที่สำคัญที่สุดก็มีอยู่หลายเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือการศึกษาเชิงคุณภาพเราก็มีความรู้มีการทำกันอยู่ เพียงแต่ว่าทำยังไงจะให้ทั่วถึงทำยังไงจะลดความเหลื่อมล้ำเพื่อที่จะให้ คนไทยทุกคนเนี่ยค่ะเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของประเทศอย่างมีคุณภาพได้นะคะ อีกอันหนึ่งที่เราค้นพบว่าเป็นปัญหาอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการบริหารจัดการ ซึ่งยังไม่มีการบูรณาการกันโดยมุ่งที่ผู้เรียนเป็นสำคัญ ตรงนี้ก็คงจะต้องปรับโครงสร้างพื้นฐานของเรา อันสุดท้ายนี่ก็จะเป็นเรื่องของความต่อเนื่องของการดำเนินการ ที่ผ่านมาก็ประสบปัญหาว่าเมื่อผู้บริหารเปลี่ยนไป นโยบายก็เปลี่ยนการปฏิบัติก็เปลี่ยน จึงทำให้การศึกษาของเราไม่สามารถที่จะก้าวต่อไป นะคะ ก็เป็น 3 เรื่องหลักๆนะคะที่ดิฉันขอยกขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นแนวทางในการปฏิรูปในยุคต่อจากนี้ไปค่ะ
ท่านทั้งหลายคือประวัติศาสตร์ที่สภาจะบันทึกเอาไว้ในหน้าหนึ่ง ที่ท่านเป็นส่วนสำคัญที่จะเปลี่ยนผ่านประเทศ บน concept ที่กรรมาธิการได้คุยกันว่า เราจะเปลี่ยนผ่านประเทศของเราด้วยการศึกษา
เข้าไปช่างก็รู้จริง ๆ เลยว่าต่อไฟฟ้านี่ต้องรู้จักการต่อตั้งแต่อยู่ประถมนะคะ ต้องเป็นพื้นฐานแล้วใช่ไหมคะต่อเล็ก ๆทำโคมไฟได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นพื้นฐานส่วนหนึ่งในการสร้างอาชีพ
ไม่ว่าจะเป็นการศึกษานอกระบบหรือการศึกษาในระบบจะต้องกระจายอำนาจ ถึงสถานศึกษาแห่งนั้นโดยตรง ไม่ว่าจะเป็น ในด้านการกระจายด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านบุคคลและการบริหารทั่วไป
ก็เลยเสนอว่ากำหนดในรัฐธรรมนูญเลยว่าการบริหารจัดการครูด้านอาชีวศึกษาเนี่ย ด้านนักวิชาการเนี่ยโอเคมีเยอะอยู่แล้ว แต่ มีคนหรือมีกลุ่มคนบางคนที่มีประสบการณ์ทางด้านอาชีพ
โรงเรียนเล็กขาดเงิน ต้องดูสิ่งแวดล้อม ทำผ้าป่า ชาวบ้านเบื่อ
ภาพยนตร์ครูพันธุ์ใหม่ เป็นภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นจากคณะกรรมาธิการการศึกษาและกีฬา สภานิติบัญญัติแห่งชาติรวมทั้งหมด 14 ตอน สะท้อนเรื่องราวของครูผู้มีจิตวิญญาณที่จะพัฒนาเด็กให้เติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ และมีคุณสมบัติสอดคล้องกับการเรียนรู้ในทศวรรษที่ 21